ตัวอะไรฟะว้าย ตาย ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ห้อยด้วยนะครับ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ใน map Residence Massacre นะคะ map นี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของกลุ่มเด็กกลุ่มหนึ่งที่มาเจอเรื่องราวไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับพวกเขานะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าห้อยกับเพื่อนๆนี่จะสามารถรอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ได้หรือเปล่า งั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่เขาให้เราเปิดวิทยุนะคะ และก็ได้รับข้อความแปลกๆจากรัฐบาลที่ไหนก็ไม่รู้นะคะฮัลโหลเพื่อนทำอะไรอ่ะ เราต้องเตรียมตัว คืนนี้จะต้องมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวบุกเข้ามาในบ้านของเราอย่างแน่นอนเลย ฮัลโหล my friend วิทยุยังพูดแทบไม่ยอมหยุดเลยอะฟังฟังไป และพวกเราก็รีบหาทาง เอาของติดไม้ติดมือ เอาไว้ใช้ในสำหรับคืนนี้ โอเค โอ้โหยแล้วเราต้องทำอะไรต่ออะตอนนี้เราก็มีไฟฉายคนละอันแล้วอะอันนี้นะคะเราก็จะต้องคอยหาของนะคะ เอาไว้เตรียมตัวสำหรับคืนนี้นะคะ อันนี้ก็สี่โมงแล้ว พอตกเย็นนี่เราจะต้องอยู่แต่ในบ้านนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็ลองมาสำรวจที่ห้องนี้กันดูดีกว่านะ เปิดไฟดูซิ อันนี้อะไรอะ่ะ อ๋อ อันนี้นะคะก็จะมีหน้าที่ที่เราจะต้องทำเตรียมตัวสำหรับคืนนี้นะคะ ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะ ทั้งหมดห้าอย่างด้วยกันนะ เฮ้ย มาดูตรงนี้สิ อันนี้คือไม้นี่ เอาไว้ทำอะไรอะ่ะ และอันนี้เหมือนเขาจะให้ไม้เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวนะ อ๋อ เอาไม้มาปิดหน้าต่างนะคะ ทุกบานค่ะทุกคน โอเค และเกิดอะไรขึ้นข้างล่างอะ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นข้างล่างนะคะ เดี๋ยวนะ ขอแบบว่าลงไปสำรวจดูหน่อยดีกว่า เอ๊ะมันมีอะไรอ่ะ มาทางนี้มาทางนี้ ฉันรู้ว่ามันมีอะไร อะไรเหรอ นี่มาทางนี้มาทางนี้ ฉันเจอบันได โอ้ my god เอาบันไดมาทำอะไรอ่ะ นี่ไง ซ่อมกล้องวงจรปิด แล้วเราจะต้องทำอะไรต่ออ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฉันเห็นเครื่องหมายเตือน มันคืออะไรเหรอ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ไอ้เจ้า power มันทำให้ไฟของเราดับนะคะ นี่เราจะต้องคอยมาซ่อมไฟด้วยนะคะ อันนี้ อันนี้เพื่อนเขาเก็บประแจเอาไว้ได้นะ โอเค เราก็ซ่อมไฟเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มีไฟฟ้าใช้แล้วนะ อันนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะ แล้วเราจะต้องทำอะไรต่ออ่ะ อ๋อ ต้องปิดหน้าต่างทุกบานนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ปิดได้ไหม เอ้า ปิดไม่ได้แล้วว่ะ ไม้หมดนะคะทุกคน โอ้ยเดี๋ยว เราเราเราต้องยังไงต่ออ่ะ เดี๋ยวขอขึ้นไปดูก่อน เอาไม้หมดอ่ะ แล้วไงดีอ่ะ ห้าโมงแล้วด้วย นี่ไม้หมดนะคะ เปิดไฟก่อน ลองสำรวจดูนะว่าตรงนี้มีไม้อะไรปะ ไม่มีนะคะ โอ้ไฟดับอีกแล้ว โอ้ หรือว่าเราใช้ไฟเยอะเกิน เกิดอะไรขึ้นน่ะ เครื่องเครื่องปรับอากาศมันพังเหรอ อุ้ยมืดแล้วอะทำไงดีปิดประตูก่อนละกัน เออ Hello my friend where are you เอาเพื่อนหายไปไหนหมด ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่ เฮ้ย โอ้ ข้างนอกมันมืดแล้วอะ แล้วเราไงต่อเนี่ย อือขอส่องดูก่อนมีตัวอะไรโผล่มาหรือเปล่า อือไม่มี ไม่มี อ้าวเฮ้ย เฮ้ย ฉันยังไม่เข้าไป อ้าวเหรอ ปิดประตูก่อน โอ้โห เปิดไฟ เปิดไฟ แสงสว่างทำให้เรานี่ ไม่จิตตกนะอือ แล้วเราจะทำยังไงอะเราต้องอยู่ด้วยกันเข้าไว้ อ้าวประตูหน้าต่างนี่ มันไม่ปิดอ่ะ ปีนขึ้นไปตามเพื่อน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเพื่อนอยู่ไหน เรามาอยู่ห้องนี้กันเถอะ อันนี้ก็คือห้องนอนนะคะทุกคน นอนได้ป่ะเตียงเนี้ย นอนไม่ได้นะ อ่า ตอนนี้พวกเราสี่คนนะ จะต้องสุมหัวอยู่ที่นี่ค่ะ อ๋อ ตู้นี้สามารถ ปิดได้ แปลว่าเราก็หลบซ่อนอยู่ในตู้ได้นะ อันนี้อะไรอ่ะ ให้เราดูในกล้องวงจรปิดใช่ไหมใช่ไหมมันมีคอมพิวเตอร์ อันนี้เพื่อนเราก็กำลังส่องดูอยู่นะ ว่าเหตุการณ์ข้างนอกนี่มีอะไรผิดแปลกหรือเปล่านะ และเราก็อยู่อย่างหวาดกลัวอ้าวซวยละ <laughs> ไฟดับทำไงดีอะเพื่อน เออทำยังไงอะเหรอ เราต้องไปซ่อมไฟ หรือแล้วใครจะไปกล้าซ่อมไฟตอนเวลากลางคืนแบบนี้ล่ะ เขาบอกให้เราอยู่แต่ในบ้านอะแล้วเราจะทำยังไงอะ เรามีไฟฉายนี่เออจะมีตัวสัตว์ประหลาด โผล่มาหักคอเราหรือเปล่า โอ้ยเราอยู่ด้วยกันเข้าไว้ สัตว์ประลุงสัตว์ประหลาดมาเถอะ จะเตะให้กิ้งไปเลย เอาล่ะเราไปอยู่ข้างบนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยอืดนี่ขึ้นมาข้างบนละ และเราจะต้องทำยังไงต่อ เราก็มาแอบอยู่ในห้องนี้ทุกคนเลย ปิดประตู และเราปิดประตูอย่างนี้แล้วเราจะรอดเหรออือมืดก็มืดมองอะไรก็ไม่เห็นเลย งั้นเรามาแอบอยู่ใน ตู้เสื้อผ้าไหมเพื่อน เออ เป็นความคิดที่ดี และตอนนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคน ก็จะมาแอบกันในตู้เสื้อผ้านะคะ ไฟก็ไม่สามารถเปิดได้นะทุกคน เอาละเราต้องไปแอบซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าเพื่อความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่ง เหมือนห้องมัน เหมือนห้องมันยังไม่มีความปลอดภัยดีนะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะโอ้ my god ใช่ ฉันได้ยิน ได้ยินอะไรบางอย่าง ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน ตบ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 เสียงหัวใจฉันเอง เอาละค่ะทุกคน เหมือนว่าเราจะเจออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะกำลังเข้ามาในบ้านของเราค่ะ เอองานนี้มันจะรู้ไหมอ่ะ โอ้โห ลุ้นแน่ลุ้นแน่ทุกคน ว่าเรา <laughs> ตัวอะไรฟะ มันเปิด มันเปิดไอ้นี่ตู้มาจะเอ๋เราค่ะทุกคน เอาละทีนี้มีใครตายอ่ะเอาหัวใคร เหมือนจะเป็นหัวเรา <laughs> เราตายนะ โอ้เราตายในตอนตีหนึ่งนะทุกคน อันนี้ก็เพื่อนค่ะ โอ้โห เรามาลุ้นกันนะเพื่อนของเราจะ เอาชีวิตรอดได้หรือเปล่านะทำไมต้องเป็นเราตายนะ เออ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาดูเพื่อนดูหัวเราดิโอ้โห ผีไอสัตว์ประหลาดนี่มันโหดจริงๆ อ่าพวกเรา นี่เติมนี่เลย แบตเตอรี่ ใส่เข้าไป เอ็งรู้สึกอะไรไหมว้าย <laughs> ตาย เพื่อนทุกคนตายกันตอนตีสองนะคะ ไม่เหลือรอดใครสักคนหนึ่งนะนี่ก็ถือว่า map นี้เป็น map ที่น่าเล่นอีก map หนึ่งเลยนะ คนไหนที่อยากเล่นก็ลองมาเล่นกันดูได้นะฮะ
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ